Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill.
สวัสดีครับ พบกับผม DTKreview วันนี้เราจะมาเล่นทาร่านะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
จะเป็นทาร่า offlane ครับผม ยืนเลนครับผม มาดูกันครับผม patch ใหม่ ซีซั่นนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า จะโหดเหมือนเดิมไหมครับ ลาก buff ออกให้เพื่อนก่อนนะครับ ปั่นปั่น เราจะเน้นป่วนเลนนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แรกๆอาจจะยังสู้ฟอร์เรนไม่ได้นะครับ
Get the nail on the head.
รอดไหมเนี่ย เกือบแตก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
skill 1กับ skill 2นี่กดใช้พร้อมกันไม่ได้นะครับ patch นี้
สุดยอด
เพราะว่ามันจะทำให้เลือดไม่เด้งนะครับ ต้องรอเก็บ stack เลือดให้ครบ3 stack ก่อนถึงจะสามารถใช้ skill ต่อไปได้ครับ
Keep calm and hammer on.
เดินยาวๆครับ เดินยาวๆ เพื่อนบวกกันอยู่ข้างบน ไปทันไหมเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของ
An ally has been defeated.
เราถูกโจมตี
ทันไม่ทัน
My weapons are forged in blood.
สวย
An enemy.
สวย เก็บไปแล้วครับ2
Kill. An enemy has been defeated.
นิดเดียวครับเพื่อน
Nice assist.
ยังโหดเหมือนเดิมครับแพทนี้ โดดปัน โดดปัน ไปเรียนเราต่อครับผม
Get the nail on the head.
เรายังบวกกับฟอร์เรนไม่ได้นะครับ หนีก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เล่นเกมรอเพื่อนครับเล่นเกมรอเพื่อน เอาเพื่อนเอา
An enemy has been defeated.
สวย ไปเอาคลิปกลางต่อครับผม
ถอย
นี่ครับ ใช้ skill แรกแล้ว stack เลือดมันก็จะเด้งขึ้น3 stack นะครับ เราก็ถึงใช้ skill ที่2ถ้าเราใช้ skill
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
1แล้วเราก็ใช้ skill 2 stack
super creep กำลังถูกส่งออกไป
skill 1มันจะตัดไปเลยนะครับ
Why did I forget to pack pants?
ทาร่า patch นี้ ไม่น่าไหวครับผม 2-1
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่บวกครับ safe safe ครับผม ซาต้ามาแล้วเอายังไงเพื่อน
An enemy has been defeated.
เพื่อนทำให้ เอาสวย ตายเลยครับ
Shut down.
เพื่อนทำดีเลยครับผมเลยต้องตามหน่อย
An enemy has been defeated.
นี่โซโล่เดียวนะครับตานี้ไม่ได้มากับใครเลย
ไม่อยากจะเชื่อ
ถือว่าได้ทีมดีอยู่ครับ
Slayer has been defeated.
สุดยอด Hit the nail on the head.
แตกไม่แตก น่าจะแตกนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
โอเค โดนล้อมครับโดนล้อม ไปแล้วไม่รอแล้ว
Ultimate.
ดันกลางต่อครับผม ยังไง เกือบตาย
Your team has destroyed a tower.
ถอย
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ได้ไม่ ได้ สวย
Kill.
เป็นไงครับผมทาร่าแบบนี้ ก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ หยิบจับมาเล่นได้
Your team has destroyed a tower.
ป่วนเลนต่อครับผม ทาร่าสายป่วน
Why did I forget to pack pants?
ยังไงคิกซี่ยังไง เอาดี ถอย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 
Onslaught.
ไม่ได้ เอารอดไหมเนี่ย เกือบแตก ยิงแม่นเกิน เราจะป่วนทั้ง3เลนเลยนะครับ โยกไปโยกมาอย่างนี้แหละ นิดเดียว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Keep calm and hammer on. Blind Rage! Hammerstorm!
มาครับมา มา มาดวลไหมฟอเรน ดวลไหมฟอเรน
Bloodbath. Onslaught.
ฮิวเลือดต่อครับ แทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยครับ ฮิวรัวๆ
Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Dominating.
มาป่วนบนต่อ
When there's a hammer,
ดันคลิปสู
there's a way.
ง
Your team has destroyed a tower.
ก็ยังโหดเหมือนเดิมครับแบบนี้
Shut down.
Why did I forget to pack pants?
เอาดิบวกดิ
An enemy has been defeated.
บวกดิ ถอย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 เยอะเยอะเยอะ โอ้ตามมานะ เอาดิตามมาก็บวกสิครับ ไหวไหมอ่ะ เพื่อนมาแล้ว
Legendary! Shut down! Your team has destroyed a tower.
เอาสิครับเอาสิครับ ไหวไหมครับ ตายนะไม่กลับตายนะ
Bloodbath! Your team has destroyed a tower.
ถอย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เราต้องลงไปดันล่างแล้วเลย สับหัวทุกทีดิ นิดเดียว
When there's a hammer, there's a way.
คิกซี่
skill ระวัง Dark Slayer ให้ที
เดินล่อตีนอยู่แถวนี้แหละครับ
An enemy has been defeated.
ซาต้าโหด
Your team has destroyed a tower.
สับ สวย
An ally has been defeated.
นิดเดียว โอ้โห
An ally has been defeated.
ไม่ตาย
Ultimate! Shut down!
ตายหมดเลยทีนี้
Double kill! Enemy Kill. Shut down. Ace.
ตายยกตี้
ต้องการกำลังเสริม ระวัง Dark Slayer ให้ที ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
My weapons are forged in blood. ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอา dark หน่อยเพื่อนเอา dark หน่อย
Why did I forget to pack pants?
มาดันบนต่อครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่โยกเลนเร็วนะครับผม โยกไปโยกมาป่วนได้ทุกเลนครับผม
Holy Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Witness me!
ฟอร์เรนเหรอ
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Shut down.
ไม่ไหว
When there's a hammer, there's a way.
รอดไม่รอด พอเล่น
An enemy has been defeated.
เอ้ยเน็ตเคียวเกือบตาย
ถอย
ถอยก่อนถอยก่อน
My weapons are forged. Witness me!
ไปดันบนต่อครับผม
Infinite Slayer has appeared.
เหลืออยู่ป้อมเดียวเนี่ยป้อมบนเนี่ย
Why did I forget to pack pants? ต้องการกำลังเสริม Amp it up!
ถอย
An ally has been defeated.
Infinite Slayer has been defeated.
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
น่าจะจบแล้วแหละครับผม ปล่อยดาร์กแล้ว โดดสับหมุน
อย่าเข้ามานะ
หนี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 ไปครับบวกต่อครับ
Nice assisting.
An enemy has been defeated.
โดด หมุนหมุนซ้าย สวย
Defeated an enemy.
สวย
Double kill.
เก็บ2สิครับ จังหวะนี้
An ally has been defeated.
Nice assist.
An ally has been defeated.
จบ
An enemy has been defeated.
จบ จบเลยเพื่อน บ๊ายบาย จบแล้วครับผม อาร่าของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผมมาดูกันครับผม โอ้ อันดับ2 ก็ยังดีครับผม ได้เหรียญเงินครับผม เหรียญเงิน MVP คือซาต้าครับ